กราบสวัสดี FC ชาวช่องทุกท่านนะฮะ วันนี้เรานำทุกท่านเดินทางมายังจังหวัดแพร่นะฮะ เราไม่ได้ไปท่องเที่ยวที่ต่างจังหวัดที่ไหนนะฮะ วันนี้เราจะนำทุกท่านมารู้จักร้านอาหารนะฮะ ซึ่งมีอยู่ อย่างยาวนานแล้วนะฮะเนาะ เมื่อเรานึกถึงร้านข้าวซอยในจังหวัดแพร่ ร้านนี้ต้องเป็น ร้านที่เราจะต้องนึกถึง แล้วก็เป็นหนึ่งในร้านที่ทุกคนจะมาเยือนนะฮะ ก็คือข้าวซอยเจ๊เล็กนะฮะเนาะ ซึ่งตั้งอยู่ที่ประตูชัยนะฮะเนาะ ซึ่งมีเมนูข้าวซอยมากมายให้เราได้เลือกนะฮะ แล้วก็มีเมนูกินแอ้ม เมนูแบบว่าออเดิร์ฟอื่นๆที่น่าสนใจนะ เราจะไปดูกันว่ามีเมนูอะไรให้น่าสนใจบ้างนะ ตามกันไปเลยค่ะ ตอนนี้เรานำทุกท่านนะฮะเดินทางมายังประตูชัยนะฮะที่เป็นแหล่งแบบ night market ของชาวแพร่นะฮะที่มีการขายของถึงดึกดื่น เพราะฉะนั้นตรงนี้จะไม่เงียบเหงา ซึ่งเป็นจุดเดียวกับการร้าน ที่ตั้งของร้านข้าวซอยเจ๊เล็กนะนี่ฮะข้าวซอยเจ๊เล็กประตูชัยก็จะอยู่ตรงบริเวณตรงนี้เลย ตอนนี้เรามาอยู่ในร้านแล้วนะฮะ ซึ่งในร้านก็จะมีข้าวซอยที่มีท็อปปิ้งให้เลือกอยู่หลากหลายอัน ก็คือมีไก่หมูลูกชิ้นเนื้อแล้วก็ กุ้งหรือเปล่า แล้วก็มีเมนูอื่นๆ
ข้าวตะกี้ บ่ฮู้ว่ามีเนื้อ
แล้วก็ข้าวขาหมูนะฮะ แล้วก็มีขนมจีบนะ ตอนนี้มาถึงแล้วก็คือข้าวซอยไก่ มีเครื่องเคียงนะฮะ เหมือนข้าวซอยทั่วไปนะฮะ เดี๋ยวเราจะมาปรุง เริ่มต้นด้วยการบีบมะนาวเพิ่มความเปรี้ยว
จะใส่น้ำตาลอีกไหม
จะต้องมีการปรุง พริกเผา
อ่า
ถ้ากินข้าวซอยก็จะต้องใส่พริกเผานะฮะ หน่อย น้ำตาล นิดหน่อย
หืม
น้ำปลานิดหน่อย เพื่อเพิ่มความเผ็ดเปรี้ยวหวาน
ครบทุกรส
ครบรสนะฮะ แล้วก็คนคนเลยคนเลย ตอนนี้เราได้เวลามาชิมแล้วหลังจากที่เราปรุงนะฮะ จะครบรสนะฮะ เผ็ดเปรี้ยวหวานเค็ม มาทุก NCD นะฮะ ไม่ปรุงก็ไม่อร่อย เข้มข้นเราสั่งเป็นข้าวซอยไก่
กินแหนมถ้วยได้ก่อ
มีความเข้มข้นมาก กินอีกด้วยก็ได
เพราะว่าอยากกินข้าวซอยเนื้อเขาบ่หันนักเกี้
้ ตอนนี้เราจะมา ชิมของกินแอมนะฮะ ก็คือขนมจีบ มีกุ้งกับหมู ก็จะเสิร์ฟมาเป็นลักษณะนี้นะฮะ จิ้มกับซอส ซอสของเขาจะเป็นแบบเข้มข้น หวานเปรี้ยว ทำให้แบบรสชาติขนมจีบกลมกล่อมมากขึ้น และที่ร้านยังมีบริการน้ำ เพิ่มเติมนะฮะ ก็คือโอเลี้ยงเก๊กฮวย ชามะนาว กระเจี๊ยบ แล้วก็น้ำลำไยนะฮะ มูลค่า 20 บาท นี่ก็คือเราสั่งมาเป็นน้ำลำไย มีความหวาน พอดี
ชุ่มฉ่ำ
ฉ่ำ ดับร้อนได้ ดับเผ็ดได้นะ ตอนนี้เรากินกันเสร็จแล้วนะฮะเนาะ แล้วก็เราก็มีซื้อข้าวผัดปูอีก1ห่อกลับบ้านนะฮะ สิริรวมนะฮะ ค่าใช้จ่ายทั้งหมด 240 บาทนะฮะ ก็ตกกันคนละ 120 กว่าบาท 120 บาทนะฮะเนาะ เพราะฉะนั้นใครที่ แวะเวียนผ่านมาตรงนี้นะฮะ ประตูชัยนะฮะเนาะ สามารถมาใช้บริการตรงนี้ได้นะฮะ ข้าวซอยที่เป็นของแบบว่าท้องถิ่นทำเลยนะฮะ เป็นเอกลักษณ์ของคนเหนือนะฮะเนาะ ก็มาลองกันได้นะฮะเนาะ ซึ่ง EP นี้ก็ได้พาทุกท่านมาเยี่ยมชมนะฮะ ติดตามร้านใหม่ๆนะฮะ ของจังหวัดแพร่แล้ว EP ต่อๆไปต้องติดตามว่า Yingbuarawong จะพาทุกท่านไปเที่ยวที่ไหน สำหรับ EP นี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีค่ะ อย่าลืมฝากกด Subscribe กด ไลค์ กดกระดิ่งกริ๊งๆให้เราด้วยนะคะ